สวัสดีครับทุกคนเนาะ วันนี้เรามาเปิดคลิปอยู่ วัด พระธาตุหนองบัวเนาะจังหวัดอุบลราชธานีเนาะ หลังจากเราพาพอ สมใจ ไปตัดผมก่อนกลับอเมริกาเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าสมใจเดินทางกลับอเมริกา วันพฤหัสตอนหาโมงแรกเนาะทุกคนเนาะ เลยพาพอสมใจไปตัดผมแล้วก็ มารอยามเช้าหน่อยนึงเนาะทุกคนเนาะ <coughs> พอเป็นไงก็อาจจะพักผ่อนนะท่านั่นแหละเนาะอาจจะสายๆน่าจะตื่น ไปพาพอสมใจมาเอาเสื้อผ้ามาซักแนนนั่นแหละ ซักเครื่องอบแห้ง ซักแล้วอบแห้งเลยเนาะ บ่ถอยนะครับ เดี๋ยวพ่อวัด อยู่บนงามอยู่ครับ
โอ้ยงามหลายงามหลาย พระธาตุพนมหนองบัวได้เนาะ
ผมหลายปีผมเกิดมากับพ่อเลยวันพ่อกับสิท่านอยู่บ่ครับ
พอบ่เห็นแต่กี้พอตอนนี้
แล้วมันเฮ็ด
เฮ็ดใหม่นะ
โมโหว่าจักปีแล้วไผมีข้อมูลก็บอกเนอะเนาะพระธาตุตัวนี้ประเทศจักได้จักปีแล้ว แต่บ่ได้
หนองบัวพอยังบ่เคยหูยิน
แต่บ่ได้อ่านประวัติเพิ่น ตัวนี้เป็น บอนพญานาคเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราจะ พาพ่อไปไหว้พระก่อนก่อนกลับบ้านนั่นแหละเดี๋ยวเดินทางปลอดภัยเนาะพ่อเนาะ ไปปลอดภัยกลับปลอดภัยนั่นแหละไปไสมาไสนั่นแหละ
ทางปลอดภัย กราบไหว้ พระธาตุ
เรื่องบูชาดอกไม้ก่อนพ่อ
คือสร้างใหม่ มาเดี๋ยวถึงทำบุญ
ทำบุญ เดี๋ยวทุกคนเนาะเขตวัดบูชา
ไปสร้างไปยี่สิบมาก็มี เอ้ยไปสร้างเอาสิ
<coughs>
อืมเดี๋ยวเรา
แม่นหยอดใส่
เราจะหันเลยวะ
แม่ครับ
เดี๋ยวเส้นนี้ก็ได้
หยอดใส่กันเลยครับ
อืม สาเนาะอ่ะ
แม่น อันนี้ ผมโอนเอาเนาะมันจังสิได้บุญ
โอนก็ได้วะ
โอนก็ได้ครับ <laughs> ประเทศดีนะอยู่วัด
เออ เอาตัวไหนก็ได้เนาะ
แม่นครับพอ มักตัวใด
ขาเนี่ยนะ
อันนั้นธูปเทียน ธูปบ่
ก็ผมให้
อ๋อธูปธูปเทียนมันบ่ได้ให้จุดแล้วแม่นบ่ครับ โอ้โอ้โอเคไป เพิ่นบ่ให้จุดธูปเทียน เพราะรถ <coughs> ไป เอารถรถมันจะฟังลาวทุกคน
โอ้ฟังลาว
รถพี่น้องพอ <laughs> พี่น้องหลายหม่องหลายบอนหลายประเทศ
เออ เออ
พี่น้องไทยพี่น้องลาวพี่น้องพี่น้อง
ไปมาสะดวกเพิ่นไปมาสะดวกเด้
มาเนี่ยเนี่ยมามาแนวนี้บ่ต้องย้านไผตัวไผต้มเนาะ
มาแบบ คือพาสปอร์ต
อ่ะ
คือค่าแท็กซี่
ทุกคนวัดพระธาตุหนองบัวเนาะ ครับพอ
ใหญ่ดีเนาะ มากราบไหว้เพิ่นเด้อนี่เด้อดูดอกไม้
ซื้อดอกไม้มาทำบุญก็พอ
กรุณาถอดรองเท้า
พ่อหาน้ำครับ ถ่ายรูป นี่ทุกคน
รองเท้า
ถอดรองเท้า เขาอยู่พอใส่ใส่ถุงเท้ามาเนาะ
อืม
เขาตั้ง
เท้ามา
งามนั่นทุกคนเนาะวัดพระธาตุหนองบัวจังหวัดอุบลนี่ใครบ่เคยมากับมกกราบไหว้ได้ทุกคน
ผู้ใดมาเที่ยวไทยก็มาแวะเด้อ
อยู่ในเมืองนี่เนาะอยู่
อยู่ในเมืองใกล้ๆท่านบ่
ไกล ห่างจากห่างจากสนามบินประมาณ
ลูกบ่ไปก็ติดต่ออ๋ำบ้านนอกเด้อ
<laughs>
YouTube สิพาไป
ยินดีต้อนรับเบิดทุกคนเนาะไปมาอุบล ใกล้ๆสนามบินอุบลประมาณ สองสาม กิโลนี่แหละทุกคนบ่ไกลเนาะ ด้านใน ไปมุมได้ก็ได้พอเอามุมได้ก็ได้เอ้า เห็นทุกคนประเทศงามเลย สวยงาม เป็นหมอพระอาจารย์เพิ่นให้พรเนาะ เพิ่นไป สันเขาเพลมั้ง มีแห่งเบิดทุกคนเนาะ
ครอบครัว ต้องลูกหลานลูกหลาน เต้า
ก็เดินทางปลอดภัยกลับบ้านเนาะพ่อเนาะนั่ง นั่งยนต์กลับบ้าน
เออจะมีโอกาสได้มาใหม่อยู่ดีมีแห้ง เดี๋ยวมากราบมาไหว้แล้วก็ ภูมิใจว่าสิซะเนาะ
อุ่นใจอุ่นอุ่นอุ่นกายอุ่นใจ
เออ ภูมิใจภูมิใจ ไปกราบเดี๋ยวไหว้เพิ่น โอ้งามหลายเด้
มาพอย่างอ้อมเบิ่ง
อ อืม ถ่ายรูปมันก็ได้ติเนาะ
ถ่ายรูป ไว้พาพอถ่ายรูป มาทุกคนหลังจากไหว้พระขอพรเรียบร้อยเนาะ ก็ โดยดีนั่นแหละพร สันทำสีอันนี้ภายใน
ตามคำปรารถนา นี่
ย่างเบิ่งทางนอกอยู่บ่พ่อมันก็ประมาณนี้แหละเรียนด้านหลังเนาะทุกคนเนาะด้านข้างนั่นแหละ
ด้านหลัง
ต้นเทียนที่เขาจะแห่เทียนมันมันนักซีดแน่แล้วครับ เบิ่งเบิ่งไกลๆอยู่บ่ครับ
เอาละเบิ่ง ตายอย่างที่
พระธาตุหนองบัวนี่งาม
วัดพระธาตุหนองบัว
งามพุ่น พยังมากับเสื้อเนาะทุกคนเนาะ
ไหนมาก็ติดต่อได้
ย่าง
อยู่น้ำท่า
ไปเบิ่ง ย่างก็พาพอก่อนเดินทางกลับอเมริกาเนาะเดินทางกับปลอดภัยทั้งพี่ปุ๋ยทั้ง พ่อสมใจนั่นแหละทุกคน พี่ปุ๋ย
มือสุดท้ายที่สุด
มื้อสุดท้ายแต่ว่าบ่ท้ายสุดเนาะพ่อเนาะ
ว่าถ่ายสุด จะกลับ
จะกลับ กลับแล้ว
ไหว้พระ
มาถ่ายเดี๋ยวถ่ายรูปกับพ่อกันทุกคนมานี่ นี่ด้านหน้าวัดนะประมาณนี้แหละ คนก็มาเรื่อยๆ
ไปกลับบ้าน
กลับบ้านไปเอาเสื้อผ้า ร้าน
ไปได้ชั่วโมงหนึ่งเนาะ
ชั่วโมงหนึ่งพอดีครับซักแล้วก็อบพร้อมใช้งานนั่นทุกคนเนาะอยู่บนอย่างนี้เขาเฮ็ดมันมีหลาย
อืม
หลายหม่องหลายบ่อน พาพ่อไปถ่ายรูปกับพญานาคน้อยหนึ่งเนาะทุกคนนี่ มันนี่ เขาเคยมาเทื่อแล้ววัดนี้ครับ
บ่บ่
อ๋อมารอบก่อนพ่อบ่ได้เข้ามาบ่
ไปวัดหนึ่งอีก
วัด
เออวัดนั้นมีมีมี
วัดปะใหญ่บ่
มียางออกสสาน้ำออกไป บ่แม่นวัดนี่ติ เจ้าวัดเลย
วัด
มาตอนสุดท้าย
วัดใดโอ้
มีสะพานออกไปยางออกไปมี เพิ่นเฮ็ด
วัดใดบ่แน่
อืม บ่แม่นนี่หรอก มีตัวสร้างใหญ่ๆเข้ามา
ตัวนี้พอ ตัวนี้ตัวนี้พอเทื่อทำอิฐเทื่อแรก
ในในประตูมีตัวสร้างใหญ่ทางเขานี่มีตัวสร้างใหญ่ๆวัดอื่นน่ะ
ครับ นี่ทุกคน
อืม
วัดพระธาตุเนาะ ถ้าว่าเขาไปก็ยกมือข้างนอกก็ได้ขานถอดเกิบ
เออทอดงานเออ
ยกมือ บ่แต่เฮาบ่ขึ้นไปเหยียบของเพิ่น
เพิ่นอ้า เดินทางปลอดภัย
เดินทางปลอดภัยสาธุเนาะ
ไปกลับได้ละ
อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกคน ฮอดคนเบิ่งเพิ่นแหละก็ได้บุญนำกัน
เลยเห็นก็เลยบุญนำกัน
นี่ต้นเทียนแต่เขาเอาออกแล้ว ถ้าพ่อไปเอา เสื้อผ้าแบบนี้ทุกคนเนาะไหว้พระทำบุญ สบายกายสบายใจ ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะทุกคนเนาะ
บ่เชื่อแต่อย่าลบหลู่ยังว่า
แม่นบ่เชื่อ คือคำโบราณว่าเนาะพ่อเนาะ
เออๆสำคัญครับ
พ่อหลง <laughs> หลงรถไทยรถลาวรถอเมริกาเนาะ มีแต่รถไทยนี่นะบ่คือหมู่
ไปขับเองอยู่เรื่อย
มาไทยนี่ไม่ได้สิมาขับรถอยู่เรื่อย
เออ
รถลาวกับรถอเมริกามันคือกันเนาะครับเนาะ
อืม
มันต่างแต่รถไทยนี่แหละ รถไทยห่างต่างโม งามนะทุกคน
งามหลายงามหลาย
มุม วัดวัดนี้งามนะ สวยงาม
ครับนะครับอันนี้
วันสุดท้ายแต่ว่าไม่ท้ายสุดก่อนกลับอเมริกาเนาะพ่อเนาะ ถ่ายไว้เป็นความทรงจำนะทุกคนเนาะว่าพอเราเคยมาวัดนี้เด้อว่าซั่นนี่บ่เสือไปเบิ่งในคลิปก็ได้เนาะพ่อเนาะ
อ่าไปไม่เกี่ยวอะไร
<laughs> เอ้าจะบ่
เถียงบ่ได้ได้มีหลักฐาน
เออ จะบ่เชื่อข่อยบ่เพิ่นบ่ <laughs> ข่อยมาเหยียบแล้วว่าซั่น
เออ
ข่อยมาไหว้เพิ่นแล้วเพิ่นว่า
ไปแล้ว พระธาตุหนองบัว
วัดพระธาตุหนองบัวจังหวัดอุบล
จังหวัดอุบลราชธานี
ประเทศไทยนั่นเองเนาะคุณ ให้เบิ่งคลิปนี่ก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจอันมานอกเด้อทุกคนเนาะ พอได้ค่าน้ำปูน้ำปลานั่นแหละทุกคนอาชีพเสริมเนาะ จากเวียกทหาร เฮ็ดทุกอย่างนะแต่ว่าแต่มันได้เงินเนาะทุกคนเนาะว่าแต่มันอาชีพทุจริตเนาะพอเนาะว่าแต่มันบ่ผิดกฎหมาย
เออ บ่มีกฎหมายก็หาด้วย
หารถ ในเดือนละหาเหรียญสิบเหรียญก็เอาตัวเนาะ
อืม
เป็นอาชีพเสริมเนาะทุกคน
บ้านแล้วครับรถอยู่เมืองไทย
นี่แหละ
มันบ่ค่อยมีไฟแดงพี่น้อง
ว่าตัวนี้มันในซอยเลยพอตัวนี้
เดี๋ยวเบิ่งกันเอง
ตัวนี้ในซอยจะเบิ่งกันเอง ใครมาเฮาก็ต้อนรับเบิดทุกคนนั่นแหละทุกคนเนาะไผ
เออผู้ใดอยาก
แบบฮักแพงกันเนาะพ่อเนาะแบบคนฮักฮักกันดีกว่าซังกันเนาะพ่อเนาะ
แม่นแหละ
รู้จักกันไว้ดีกว่า
ธรรมดาพาไปพามากก็ต้องค่าน้ำมันน้ำมันบ่ว่าไปล่ะ
ซังกัน อันนี้ก็ฮักแพงกันบ่ยากนะทุกคน
ของธรรมดาดอก
ใส่รหัสพระ
หาตัดผมมอยมาบ่ทำ
โมแม่นครับเรื่อยมาแล้วครับ ถ้าพอเอาสนใจเอา
ผ้ามาซัก
เสื้อผ้ามาซักทุกคน
ซักรีดซัก
ซักทิ้งไว้ชั่วโมงหนึงนี่แหละ
ตัวนี้วะ
แม่นครับ
อ่า
หลานข้างหน้าเฮานี่
ได้เอาเงินเงินไปให้เขา
บ่ผมใจแล้วครับ
ได้หรอวะเดี๋ยวสมัย
นี่แต่เอาผ้าไปซื้อ โอ้ยนะครับร้อยเศร้านะครับ ลูกพ่อยังให้หลายผมหลายกว่าร้อยเศร้าอยู่
อืม
ยังเพิ่นซื้อของมาฝากซื้อนั่นซื้อนี่ให้เครื่องตัดหญ้ามันก็ซื้อให้เด้ยังหลายกว่าค่า ซักซักเครื่องซักผ้าเพิ่น
เออ
<laughs> พ่อถามนี่นะครับเพื่อให้
ถ่ายเรื่องนี้
เดี๋ยวพาให้พอสนใจ ซักกับรีด พี่ครับ พี่ครับ เอ้ย ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับเสร็จแล้ว
ตัวนี้
ใช่
อ๋อตัวนี้ตัวบนนะครับ ไปทุกคน ตอนนี้ตัดผ้ามาอยู่ห้อง พักโรงแรมสุนีเนาะของพอสมใจเพิ่นพักอยู่นั่นแหละทุกคนเนาะ พอสมใจเพิ่นจะ อาบน้ำสระผมนั่นแหละตัดผมแล้วเนาะ เตรียมตัวก็สิพักผ่อนน้อยหนึ่งบ่พอ
เออ
แล้วสิเตรียมตัวขึ้นเครื่องบินกลับ อเมริกาแล้วทุกคนเนาะ ขึ้นเครื่องบินอยู่บนประมาณห้าโมงแลงเนาะห้าโมงกว่าๆนี่แหละ แล้วก็สิไปฮอดขึ้นยนต์ จากสุวรรณภูมิไป กลับอเมริกาเลยเนาะมานี่ประมาณช่วงดึกๆนั่นแหละ คลิปนี้ก็เป็นคลิป ทำถ่ายความทรงจำกับ พ่อเนาะ เป็นพ่อ ฮักของอ้ายเฮาอีกคนหนึ่งนั่นแหละของอ้ายฮักไอ้แม่โกนี่แหละคนหนึ่งเนาะ กับพี่ปุ้ยนี่แหละเพราะว่า หมู่ก็บ่ได้ไปถ่ายนำเพราะว่า มันพากันนอน พากันเลิกแน่น้อยหนึงเนาะทุกคนเนาะแต่เมื่อคืนนี่ผมหักนอนเร็วแน่ก็เลยได้ตื่นเช้าได้ กับหยุดงานนำนั่นแหละ entertain พอนั่นแหละทุกคนเนาะเวลา ไผมาก็ต้อนรับเพิ่นทุกคนนั่นแหละทุกคนเนาะบ่บ่มีถิ่มมีปะมีแต่หาเติมนะ ฮักแพงกันไว้ดีกว่าซังกันเนาะทุกคนเนาะรู้จักกันไว้ดีกว่าซังกันคือว่านั่นแหละ อ่ะทุกคนคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่แหละ สิเนาะผมก็สินอนพักหน่อยหนึงเนาะพากันไปเลาะ เล่นเที่ยวเมืองอุบลนั่นแหละตัดผมตัดผ้าพอสนใจตัดผมซักเสื้อผ้า หน่อยหนึงเนาะ คลิปนี้เราก็สิ เอาไว้ซ้ำนี่แหละทุกคนพอกันคลิปหน้าจังได๋ก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาซอยอันมันออกเด้อเนาะทุกคนเนาะคนละห้าวิสิบวิก็ดีใจแล้วนะ พอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย คืนละสิบแปดเหรียญพออยู่บ่ทุกคนเนาะนี่ มีโซฟาอันหนึ่ง มีสองเตียงนอนเนาะ มีทีวี มีโต๊ะเล่นนี่ก็สิประมาณนี้แหละสิบแปดเหรียญ ประมาณเกือบพันเนาะ เกือบพันบาทนั่นแหละ สามพันบาท